ลาไม่มีพี่เปสไม่มีน้องทายแล้วมาอยู่กับพี่เก่ง G.F.C.E หายห่างหายกันไปนานเพราะไม่มีคอมเล่นนะตอนนี้ก็มาเล่นในโทรศัพท์เลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า World of Stand หรือที่ภาษาไทยเราเรียกกันว่า โลกขาตั้ง ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะทำไมต้องชักชื่อว่าขาตั้ง เนี่ยเดี๋ยวดู การจัดเก็บขาตั้งนะนี่จะเป็น stand แต่อย่ารอช้าไปฟาร์มกันดีกว่า ส่วน stand ที่พี่กิ้งใช้คือ สุดโหดปีกสายฟ้า และพี่กิ้งก็ใหญ่ ของพี่กิ้งนี่สายฟ้าด้วยดูสุดโหด มาเคลียร์พวกจกลักกันดีกว่า สุดโหด โอลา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  skill สองนี่ไงชาร์จเอาไม่โดน ชิบหายแล้ว เออพี่กิ้งโอ้ยหยุด สุดโหดนี่ไง skill สาม นี่ไง skill สี่ นี่ไงฉลับมา ไม่พี่กิ๊กโดนเตะตูด เออสุดโหดสุดโหดช่วยพี่กิ๊กด้วยโอ้ย น้อยแน่แก ทำพี่กิ้งมาเยอะเดี๋ยวพี่เก ให้ดู นี่ไง skill ที่หก skill แห่งความเกย์ โอ้ย จะตายแล้วยังไม่ได้โชว์อะไรให้คนดูดูเลย โอ้ลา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 โอ้ the world ใครใช่ the world วะ ช่างเนี่ย ไม่เอ้ยปลดล็อก แดนนี่จากเตาเผา ไอดีโอมันเอาหมาจุดนาธานไปย่างอีกแล้วอะกูบอกเลยไหมเอาไปต้มดีกว่า นี่ไงตรงเนี้ยเปิดประตู ประตูถูกล็อกกูได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง กุญแจของคุณอยู่ที่ไหนแถวนี้ อ๋อ ให้เดินตามรอยเนี่ยโอ้ว่าตบ เดินเลย คนสวน โอ้ฉันดูครอบงำวัชพืชพุ่มไม้โอเค อ่าฮะอ่าฮะ ทำลายพุ่มไม้ในสวนนะไม่มีปัญหา กิ้งใหญ่สายฟ้าออกมาสุโนด ไม่ตายฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสุโนดโอ้ย สองอย่ามายุ่งกับพี่กิ้งใหญ่ นี่ไง หลบเลย โอ้ย skill 6เป็นอะไรกันวะ สุโนด ลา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  ลาบึ้ม นี่ไง skill สี่ รีบแล้วรออะไร หยุดหยุดก่อนยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยโอ้ ตายแล้ว เอาไหม stand กากจังวะ stand นกสายฟ้าสุดโหด นูจะโหดแค่ไหนอะกากบางจะไหนไม่ได้ไอ้อ่อนเอ้ย มาเจอเกสุดสายฟ้า ว้าวว้าว นี่สายฟ้าตรงนี้ skill 6 ultimate จัดเลยเดี๋ยวไม่ใช่จัดเลยนี่หว่าวันนี้เขาเริ่มมันเทนไปแล้ว โอ้ยโอ้ยถูกฝังในพงหญ้าเลย ชวิงอะ กิ้งกิ้งเลยอ่ะ ชวิงอ่ะ อุ้ยสามตีลมหนึ่งก็ไม่ไหวอะก็ปี้ออกไปออกไป โอลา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  นี่ไงสุดโหด นี่ที่เหลือก็แค่ทำลายพุ่มไม้ที่เหลือ อ๋อหลังต้นไม้สุดท้ายละ นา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 กีตาร์โซโล่ไว้เลย อ๋อ หยุดน่ารำคาญออกไป เชียวเชียวเชียว โอ้ย ไม่ทันได้ทำลายต้นไม้ โดนพวกนี้ขัดตลอด โดนอีกแล้วทำไมชอบโดนยังวะ เอา skill หนึ่งมันกดไม่ติดเอา ลุงใจเย็นลุงโอ้ นอนไข่แรกแล้วเลยน้อง โอ้ลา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  นี่ไงไปกิ้งใหญ่ดิสายฟ้าสุดโหดอันเนี้ย ไม่ไง ไม่ เอาไปเลย นี่โอ้ย แล้วมันมา summon เกิดอะไรนี้ออกไป ออกไปพี่ออกไปคุณแอนวะ โอ้ยยำอะไรก็ยำมาเลย หนุ่ม เดี๋ยวที่หนึ่งโอ้ละละละเอาไม่ใช่ละ ใจเย็นพี่ผมขอโทษพี่
チリペッパー。
เฮ้ย ฝั่งนี้เนี่ย skill เซ โอ้ ตาออก เกมมันยาวอ่อน โอ้ สัน ว้า ฮะ ไม่นะพี่กิ้งมันไปไม่ถึงความจริงนี่มันคิงคิมสัน ดูโดดโอ้ยเมื่อกี้คิงคิมสันหรือตัวอะไรกันแน่ ฮะ ฮะ พี่กิ้งทำมันถอยไปได้ ดึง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 พี่กิ้งโซโล่โหดไอ้น้อง ฮ่าฮ่าเอาไปตาย ฮะ ว้ายคิงคิมสัน ดูโดดโอ้ยดูโดด เขาข้ามเวลาไปเลย พี่กิ้งโดนข้ามเวลา อ้าวแล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดของ map World of Stand หรือว่า map โลกของในภาษาไทยจะเรียกว่าโลกของขาตั้ง มันไงขาตั้งพี่กิ้งสุดโหดเนี่ยสุดโหดขาตั้งสุดโหด ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เราทำคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจพี่กิ้งด้วยนะวันนี้ไปก่อน bye bye จ้า แต่